อุ้ยเดี๋ยวมันเห็นว่าอยู่บนรถ สินเชามาบูไฮ Hi my Inter fan สวัสดีค่ะทุกคนทำอะไรกันอยู่จ๊ะ พี่เต้ยปักแล้วใช่ปะ
ฟังแล้ว
โอเค ช้อปปิ้งโอเค ฮัลโหล มาพูดคุยกัน เหนื่อยไหมก็เพลียๆนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้เสร็จงานก็จะ ทานข้าวแล้วก็นอนละไม่ไหว
เห็นรูปขวาล่างที่มันเป็นคำว่าตะกร้าปะ
ปุ่มช็อปอะเหรอ
ใช่ชอบอะ
แล้วก็
กดพินอะไรขึ้นก็ได้น้ำปลาร้าหรือคอลลาเจน
pin ใช่ปะ
ใช่แดง
มันขึ้นอยู่นะ
อ่ะกด pin
อัพ pin ก็คือ
unpin ก็คือเอาหมุดลงมา
โอเคนั่นปักหมุดใช่ไหม
ปัดเอาน้ำปลาร้า
สามารถสั่งซื้อสินค้ากันได้เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าหน่อยนะคะพี่ซันส่งสักนิด มันไปด้านนั้น โอเค ช่วยซื้อน้ำปลาร้าหน่อยสิได้ไหม งานวันนี้ที่พี่ฟ้ามาถ่ายทำเนี่ยมันบอกไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวว่ามันคืองานอะไรแต่ว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้เองในเร็วๆนี้นะคะว่า แต่มันคืองานอีกหนึ่งงานที่ท้าทายความสามารถพิเศษมากๆไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ก็ถือว่าก้าวข้ามผ่าน เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสามารถพิเศษไปอีกหนึ่งอย่าง อยากให้ทุกคนรอดูจะต้องภูมิใจซึ่งมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆจะอ่ะจริงเหรอพี่ฟ้าอย่างเงี้ย นะคะเดี๋ยวจะได้เห็นเร็วๆนี้ จะเป็นลม หิวข้าวอ่ะอ้วก มีเพลียมาก รู้สึกมันแบบ เพลียสะสมนะนอนไม่พอ นอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ รอติดตามขอบคุณค่ะถ้าเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าช่วยกดตะกร้าซื้อของให้หน่อยได้ไหม น้ำปลาร้าก็ได้หรือว่าน้ำพริกปลาสลิดก็ได้หรือว่าจะเป็นคอลลาเจนอิงฟ้าก็ได้นิดๆหน่อยๆเป็นกำลังใจให้กันได้ไหม ไม่ใช่พิธีกรพิธีกรก็จะอีก part หนึ่งเอาจริงนะปีนี้มีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามหลากหลายหลากหลายแขนงมากๆเลยจริงๆนะ รอดูเลยปีนี้ถือว่า เดือดอยู่พอสมควร เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆหลังจากซีรีส์ก็จะมีหลายๆอย่างตามมาตามมาตามมา กายกรรมคงจะไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้เป็นวัยรุ่นกระดูกกรอบแก๊บ ไม่ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อวานเปิดตัว ซีรีส์ Show Me Love ใช่ไหมคะ แล้วก็ เปิดฮอ MGI ด้วย รวมถึงคอนเสิร์ตชาลอตด้วยนะคะ เมื่อวานใครมาที่งานบ้างหรือว่าใครดูอยู่ที่ทางไลฟ์สดบ้างเป็นยังไงชอบกันไหม พี่ฟ้าก็เอางานแรกก่อนเลยนะคะสำหรับงานแบบ MGI ก็รู้สึกชอบประทับใจมากๆเลย รู้สึกว่าแบบน้ำตามันคลอๆเนาะเพราะเรา เห็นว่าแบบ องค์กรก็คือ ก้าวเขาเรียกว่าอะไรอะก้าว ข้ามความสำเร็จมาได้อีกหนึ่งอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากขึ้นและมันก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ มันเติบโตใช่ ที่รักที่รักช่วย F กันด้วยนะที่ปักหมุดตะกร้าไว้เนี่ยไหนดูซิมีคน F หรือยัง มีคน F อะยัง น้ำปลาร้ามีคนซื้ออะยัง น้อยใจจัง อยากให้มาไลฟ์บ่อยๆช่วย F ได้ไหมน้ำพริกปลาสลิดก็ได้ นางงามก็ได้ หรือว่าจะเป็นคอลลาเจนอิงฟ้าก็ได้ได้ไหม ได้ไหม ในตัวอย่างแสดงดีมากซีรีส์ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆจะชอบมากๆค่ะอันนี้แค่จิบจิบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม นะคะ F น้ำพริก3กระปุกแล้วจ้า <laughs> จริงเหรอ แต่แอบนิดนึงนะ ขออนุญาตไหนๆก็แบบไลฟ์ใน TikTok ของ Miss Grand Thailand ไม่ต้องส่งของขวัญให้พี่ฟ้านะช่วย F สินค้าพอจะดีใจมากจริงๆที่ปักตะกร้าไว้ขอติงนิดนึงสำหรับเรื่องของ น้องๆนางงาม ตัวแทนแต่ละจังหวัดที่ได้ตำแหน่งไปแล้ว แอบผิดหวังนิดนึงที่รู้สึกว่าเมื่อวานเห็นแค่คนเดียวคือเห็นพี่ออยจุฑามาศจังหวัดมิสแกรนด์อำนาจเจริญเนาะเห็นแค่จังหวัดเดียวเรารู้สึกว่าเนี่ยคือโอกาสที่จริงๆน้องๆควรจะมาร่วมแสดงความยินดีในงาน เปิดตัวฮอ MGI ซึ่งมันเหมือนการขึ้นบ้านใหม่อ่ะขององค์กรอ่ะเราก็รู้สึกเฟลว่าแบบเฮ้ย คืออะไรทำไมแบบไม่ทำกันบ้านทำไมถึง ไม่มีใครมาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆก็มีการแบบว่าประกาศล่วงหน้าไปแล้วมากมายเราก็รู้สึกว่า ในฐานะรุ่นพี่ละกันเรารู้สึก เนี่ยคือสิ่งที่เราพูดแต่ละเวลาเราไปตามต่างจังหวัดอะเวลาเขาถามว่ามีทริคอะไร ให้คำแนะนำน้องๆบ้างหรือนู่นนี่นั่นเนี่ย แสงอะมันอยู่นะแสงมันมาแต่ทุกคนไม่ไขว่คว้าแบบจริงจัง อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า พลาดมากๆ เหมือนว่า ถ้าเราอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันอยากมาทำงานร่วมกับองค์กรอะไรเงี้ย คุณต้องทำให้เห็นคุณต้องทำให้เห็นว่าคุณอยากมาอยู่ อยากมาทำงานด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยเมื่อวานเราเห็นแค่จังหวัดเดียว ที่เหลือเราไม่เห็นเราก็เลยแบบว่าแค่มันก็เหมือนงานขึ้นบ้านใหม่อ่ะเพราะว่ามันคือออฟฟิศใหม่ของ Miss Grand แล้วมันยิ่งใหญ่มากแต่ว่า หายไปไหนกันไม่มีเลย ก็แอบ ไม่ควรพลาดไม่ควรพลาด ฝากน้องๆถ้าได้ดูอะไรเงี้ย ทำกันบ้านดีๆเพราะว่าเราไม่ได้ดูแค่แบบ ไม่ได้ดู ตอนที่จะเข้ากองไงเราดูตั้งแต่แบบได้มงตำแหน่งมา ทำอะไรบ้าง ปีนี้อย่างที่บอกว่าเราตามหาสตาร์ แต่ว่าสตาร์ มันใครก็พูดได้ว่าหนูก็เป็นหนูทำได้หนูนะแต่เราไม่เห็นความ ยังไม่เห็นใคร หลายคนถามว่าปีนี้พี่ฟ้าเชียร์ใครมั่งใช่ไหมพูดตรงๆว่ายังไม่เห็นใคร ยังไม่เห็นใครเลย แต่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะอยากให้มีความพยายามมากกว่านี้ นะ มากกว่านี้
ว่ามีสองจังหวัดมา
ฮะ
เมื่อวานมีเห็นออยกับน้อง อี
อ๋อมีพะเยาด้วยใช่ไหม มี2จังหวัดเหรอ
เออใช่พยายามใส่ชุดสีแดง
ก็ต้องชื่นชม คนที่มาพูดตรงๆนะเพราะถือว่าทำกันบ้านมาดี เป็นคำแนะนำที่เรารู้สึกว่าเรา มันพลาดอะแค่นั้นเอง ใครจะดราม่าก็ดราม่าไปเถอะเอาจริง ถ้ารับคำแนะนำไม่ได้ <coughs> ก็ไม่ต้องมาถามว่าแบบว่าขอ เคล็ดลับได้ไหมทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จหรือนู่นนี่นั่น มันคือคำแนะนำที่เราอยากให้ ทำให้เห็น เราแข่ง77จังหวัดอะมันไม่ได้แข่งกันแบบว่า 10-20 คนไงมันเยอะนะ77จังหวัดจะทำยังไงให้ซึ่งปีนี้พี่ฟ้าบอกเลยว่าง่ายกว่าปีของพี่ฟ้าเยอะปีนี้เรารู้สึกว่ามีทั้งแฟนคลับมีทั้งแบบสื่อมีทั้งอะไรอะอยู่เต็มไปหมดเลย แสงมาปุ๊บก็ต้องเข้าหาแสงเพราะว่าปีนี้มันการแข่งขันมันสูงมากจริงๆอะพูดตรงๆนะ ใครทำกันบ้านดีก็ได้เปรียบ ส่วน งานต่อมาก็คือ Show Me Love ใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนจะได้ดูในวันที่ 28 กุมภาซึ่งเราจะ on air ในช่องทางแกลนทีวีแล้วก็มีโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนดูกันเยอะๆมันสนุกเอาจริง สนุกชวนพี่ฟ้าพูดเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ชวนคุณพ่อคุณแม่ชวนหลานชวนอะไรเงี้ยมาดูได้เลยเพราะมันดูได้ทุกวัยจริงๆมันจะมีทั้งดราม่ามีทั้งเรื่องอย่างที่ฟ้าบอกมีทั้งครอบครัวพื้นฐานครอบครัวเรื่อง LGBTQ เรื่องความฝันเรื่องความพยายามกว่าคนนึงจะประสบความสำเร็จมันต้อง ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเรื่องนี้มันจะสอนได้ข้อคิดดีมากๆเลยนะคะก็อยากฝากทุกคนนะว่าแบบ วันที่28นะคะมาดูกันเยอะๆ EP แรกดูฟรีนะคะ กับ Show Me Love ก็เปิดตัวไปแล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจแค่เห็น teaser ก็รอดูพร้อมทุกคนนั่นแหละวันที่เปิดงานเรารู้สึกแบบโอ้ ตัวเองแม่ง <laughs> มาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะอะไรเงี้ยความพยายามของเราอ่ะมันแบบไม่มันหายเหนื่อยอ่ะเหมือนแบบวันที่เราตื่นเช้ามาถ่ายแบบมีซีนที่จะต้องแบบร้องไห้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วพอวันนึงเรามาเห็นผลงานที่มันขึ้นหน้าจอแบบแค่ teaser ก็น้ำตาจะไหลแล้วอ่ะมันสนุกมากจริงแล้วก็หายเหนื่อย นะส่วนคอนเสิร์ตชาลอตนะคะวันที่31มีนาเนาะก็อยากให้ทุกคนแบบ F บัตรกันเยอะๆเพราะว่า อย่างคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องร้องเพลงอย่างเดียวมีทั้งแบบว่าโชว์ต่างๆที่แบบน้องเตรียมมาอะไรเงี้ยก็เป็นคอนเสิร์ตแรกในชีวิต ของชาลอตนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบมาให้กำลังใจกันเยอะๆมาดูกันเยอะๆพี่ฟ้าเชื่อว่าจริงๆคนไม่ได้อยากมาฟังเสียงที่เพราะมากๆหรอกแต่ว่าอยากมาให้กำลังใจ support หรือว่ารักน้องก็ตามอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบว่า อย่างน้อยมาบันทึกภาพ ที่งานคอนเสิร์ตด้วยกันเหมือนคอนเสิร์ตแบบอิงฟ้ามหาชนอ่ะมันก็ยังเป็นภาพที่ยังตาตึงอยู่ในใจพี่ฟ้าเสมออย่างก็เหมือนกันครั้งหนึ่งในชีวิตของน้องก็คิดว่าน้องก็คงอยากจะเห็นภาพที่แบบว่า คนมา ร่วมงานคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะคะผ่านไปสำหรับแบบ3อีเวนท์ที่ผ่านมา ทุกคนช่วยกันซื้อหน่อยสิปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ มีเซรั่มนางงามด้วยอ๋อมียาสีฟันนางงามด้วยนะ <laughs>
หายใจมือขวา
โอเค เบลอไปหมดแล้วตอนนี้วันนี้พูดตรงๆนะว่า เบลอค่อนข้างจะเบลอ
ไม่ใช่ว่าเป็นเซรั่มรักแร้กับเซรั่มคอ
มากๆอะ
มันเป็นเซรั่มรักแร้กับเซรั่มคอเซรั่ม
เซรั่มพูดได้นะเพราะว่าเซรั่มเป็นเซรั่มทารักแร้แล้วก็เซรั่มทาคอนะที่บอกว่าเป็นเหมือนแบบนวัตกรรมคล้ายๆเหมือนโบท็อกอะช่วยทำให้คอตึงอะไรเงี้ยอย่างที่ทำให้ดูเซรั่มรักแร้ก็ดีเหมือนกันนะใครที่เป็นหนังกุต่างหนังเขาเรียกหนังอะไรนะ
ถึงไก่
หนังไก่จะบอกหนังตาตุ่ม <laughs> ใครที่เป็นหนังไก่ รักแร้แบบคล้ำรักแร้อะไรเงี้ยก็ เอามาทา
หนังตุ่ม
ตั้งเลยด้านหนองตะตุ่ม
ชาลอตฉีดยาแล้ว
ไมเกรนคือ ชาลอตฉีดยาแล้วนะคะได้รับการดูแลแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ก็คงจะต้องให้น้องพักผ่อนนะก็งดทุกคนเนี่ยเวลาที่ ใครไลฟ์หรือใครอะไรก็แล้วแต่พยายามอย่าแท็กอย่าไปเรียกน้องนะให้เขาพักผ่อนนะคะ เอาจริงๆนะมันเดี๋ยวนี้มันป่วยง่ายไม่รู้ว่าอาจจะด้วยสภาพอากาศหรือด้วยภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมมีความรู้สึกว่าแบบ นิดหน่อยก็ป่วยนิดหน่อยก็หายใจไม่เต็มอิ่มแน่นไปหมดอะไรเงี้ย อาจจะด้วย ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับแบบว่าฉีดวัคซีนมาหรือเปล่าเนอะอยากจะไปตรวจวัดภูมิคุ้มกันตัวเองเหมือนกันว่ามันยังทำงานได้ปกติอยู่ไหม เพราะว่าวันสองวันก็ป่วยเดี๋ยวก็อาเจียนเดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ไมเกรนเดี๋ยวก็อะไรแบบเยอะไปหมด feedback ดีมากซีรีส์นะคะขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้ ปาก <laughs> ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้คำชมมาเยอะมากๆเลยนะคะว่าแบบเล่นดีนู่นนี่นั่นก็เก็บอันไหนที่เป็นคำแนะนำก็จะเก็บไว้เป็น คำปรับปรุงต่อไปแต่อันไหนที่ ไม่ อะไรนะเหมือนแบบ เป็นคำชื่นชมที่แบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำเดี๋ยวมันต้องมีถ่ายต่ออีกประมาณ5คิว อีกประมาณ5คิวก็จบแหละ ก็จะเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไมเกรนจะขึ้น ก็จริงๆคือคำแนะนำอะไม่ได้แนะนำเพราะว่าแบบไม่ชอบหรือว่าเกลียดใครเข้าใจมันเป็นคำแบบเขาเรียกคำแนะนำหวังดีอะ เราเป็นเหมือนแบบคนที่เพิ่งมาประกวดเขาเรียกอะไรประกวดมาปีที่แล้วก็เหมือนเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าปีเนี้ย พื้นที่สื่อหรือว่าพื้นที่ในการที่เราจะดึงแฟนคลับอะมันง่ายกว่าปีพี่ฟ้าอีก ปีพี่ฟ้าเพิ่งจะมาเริ่มมีถูกไหมเหมือนแบบแฟนคลับเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ปีนี้มีพื้นฐานที่อาจจะเป็นแบบแฟนคลับจากรุ่นพี่ MGI หรือ MGT ปี พี่ฟ้าปีแบบปี แฟนคลับชาลอตแฟนคลับอิงฟ้าหรือแฟนคลับของใครหลายๆคนที่แบบว่า มาร่วมงานต่างๆทุกครั้งที่เราเจอเราสามารถที่จะเหมือนแบบทำความรู้จักหรือว่าแบบฝากเนื้อฝากตัวเผื่อแบบว่า เอ็นดูเผื่อเราตัวเผื่อตัวน้องๆเองได้มีแฟนคลับเพิ่ม ได้มีคนติดตามเพิ่มอะไรเงี้ย ไม่ยากเกินใจปีนี้ถ้าสมมติว่ามีความพยายามและความมุ่งมั่นจริงๆพูดตรงๆ ความเป็นสตาร์มันอยู่ที่ตัวเรามันอยู่ที่แบบว่าเราจะวิ่งเข้าหามันยังไงทำให้เห็นจริงๆท้ายที่สุดอะนอกจาก beauty body and brain อะเราก็ต้องการคนที่พี่ฟ้าก็อยากเห็นรุ่นน้องที่จะมา อยู่ในครอบครัวเดียวกันหรือว่าที่จะมารับตำแหน่งตรงนี้แทนนะอยากเห็นว่าแบบเฮ้ยเขาสามารถที่จะไปได้ไกลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนที่จะมาอยู่ตรงนี้ก็ต้อง <coughs> รับคำแนะนำให้ได้เหมือนตอน <coughs> พี่ฟ้าไม่ได้แค่คำแนะนำอย่างเดียวคำสาป <laughs> โดนด่ายิ่งโดนสาปยิ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ทำให้เรามีแรงผลักดันมาถึงทุกวันนี้ได้นะหมายถึงว่าทำให้เราแบบอยากประสบความสำเร็จเพื่อเอาชนะคำดูถูกคำ เปรียบเทียบคำด่านู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะอย่าลืม F กันนะ น้ำปลาร้านะคะแล้วก็น้ำพริกปลาสลิดเอยคอลลาเจนเอยนะคะปักหมุดไว้ให้แล้วเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหม ไมเกรนขึ้นเลย ขอบคุณนะคะ เราอะเข้าใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันแข่ง77จังหวัดอะพูดตรงๆเลยนะเดี๋ยวเข้ากองอะจะมันเหนื่อย มันเหนื่อยแน่ๆเพราะฉะนั้นพยายามหาแสงหาแฟนคลับหายอด follow หาทำยังไงก็ได้ทำให้ตัวเองเด่นขึ้นมา ผุดขึ้นมาจาก77จังหวัดซะตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยว เวลามันผ่านไปเร็วมากแป๊บๆก็จะมีนาแล้วเข้ากองก็คือ เดือนเมษา แป๊บๆเอง โดยเฉพาะปีนี้พี่ฟ้ามองว่าการแข่งขันมันสูงมากหลายๆคน สูงมากหลายคน <coughs> ที่มีความสามารถหลายคนที่ สวยสวยมากๆก็มีสวยเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็แบบว่าอยากให้วางเกมกันดีๆวางแผนกันดีๆการประกวดนางงามก็เหมือนการเล่นเกมอะแหละ วางแผนมาดีๆเป็นกำลังใจให้ทุกคน ถ้าถามว่าเนี่ยแหละเคล็ดลับคืออะไรก็นี่แหละ ช่วยเอฟหน่อยได้ไหม คอลลาเจนอิงฟ้าเอฟหน่อยได้ไหม หรือว่าจะเป็นน้ำปลาร้าก็ได้ อร่อยนะลองกินยัง หรือว่าจะเป็น เบอร์ของจริง วันนี้ใช้พลังเยอะมาก ใช้ inner ใช้พลังเยอะมาก หนูเย็นนิ่งนึกว่าเน็ตค่ะ คิดถึงนะ คิดถึงแฟนคลับไงคิดถึงมากทำไมอ่ะ ทำไมกล้องเราไม่ชัดๆนะ <coughs> เพราะแกชอบจับผิดอ่ะก็คิดถึงแฟนคลับไง ดีใจดีใจมากๆพี่ฟ้ารู้เลยว่าซีรีส์เรื่องเนี้ย มันไม่ใช่แค่ตัวเรานะที่แบบว่าจะประสบความสำเร็จอะแต่มันจะมีน้องๆอย่างเงี้ยอย่างดีอย่างเงี้ยชมพูชาลอตหรือว่าคนอื่นๆที่มาร่วมเล่นเรื่องนี้ด้วยอะ มันจะแบบจับมือสำเร็จประสบความสำเร็จไปด้วยกันเลยอะเอาจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ พี่ฟ้ารักเรื่องนึงเลยนะ มันน่ารัก จริงๆแม้ว่าตอนถ่ายน่าจะบวมไปหน่อยช่วงนั้นกินมะม่วงเยอะ ซื้อของอะยังกดตะกร้ายัง กดตะกร้ายัง มี น้ำพริกปลาสลิดมาแล้ว อร่อยนะน้ำพริกปลาสลิดอ่ะ พูดตรงๆงงเหมือนกันอยากถาม เขาชื่ออะไรนะ คุณป้าอะไรนะที่ทำอ่ะพี่เต้ยรู้ป่ะ ป้าติ๋มเหรอ ติ๋ม
ติ๋ว
ติ๋ว ป้าติ๋วอ่ะ ว่าเขาแบบ เขามีสูตรอะไรที่มันแบบทำให้หนึ่งเลยอ่ะไม่เหม็นหืน ไม่อมน้ำมันไม่แห้งจนเกินไปและปลายังเหม็นหืนเหม็นหืนไม่เหม็นหืน และปลายังกรอบอยู่ จริงๆ โคตรอร่อยเลยตอนพี่ฟ้าไปอินโดพี่ฟ้าก็พกไปตัวร้อนเนี่ย ตอนไปอินโดก็พกไป กินแบบนั่งเล่นดูหนังอ่ะเอารสเผ็ดน้อยมานั่งกินก็ได้แต่ว่ากินกับข้าวพี่ฟ้าแนะนำให้กินรสเผ็ดมันแบบ สัจจาน ควรมี ติด บ้านไว้สักกระปุกสองกระปุก จริงๆเอฟเลย ส่วนน้ำปลาร้าเนี่ยเราก็ใช้ปลากระตักอย่างดีนะคะ รสชาติก็สำหรับพี่ฟ้ามีความรู้สึกว่ามันไม่แรงจนเกินไปแต่ว่ากลิ่นก็แบบไม่ได้ก็คือกลิ่นน้ำปลาร้าแต่ว่ามันมีความเป็นแบบ ความเป็นอีสานอะไรเงี้ยเราก็ใช้โรงงานอย่างดี product ทุกอย่างเลือกคัดสรรเองเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบว่าลองชิมดูนะไป อุ่นหุนตุ๋นต้มนึ่งได้หมดเลย นะคะคอลลาเจนอิงฟ้าก็ควรมีนะ ด้วยช่วยดูแลแบบว่าผมเอยเล็บเอยนะคะข้อกระดูกต่างๆนะมีพรีไบโอติกด้วยช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ ควรมีนะ3อย่างนี้อย่างน้อยเลย
ตะกร้าเต็มแล้ว
ฮะ
ตะกร้าเต็ม
ตะกร้าเต็มแล้วเหรอ จริงมะเนี่ย
เอามาได้แค่100 บ้าน
อุ้ยรักว่าโอ้โซเอาหมดแล้ว แล้วอ่ะขอบใจนะ ขอบใจพวกนายนะ อะไรพวกนายว่าขอบใจพวกนายนะ ขอบใจนะ ไปนอนแล้วไปนอนแล้ว ลาทุกคนนะขอบใจนะเราไปก่อนนะ บาย บ๊ายบาย